ขายของออนไลน์และทำหลายอย่างพร้อมกันได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้พวกระบบแล้วก็เครื่องมือนะครับมาช่วยในการทำงาน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ผมนำมาใช้ดูแลในเรื่องการยิง ad เนาะหลังบ้านของผม ก็เป็นเครื่องมือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันดีแค่ไหน
ในระบบหลังบ้านของเขามีทุกแพลตฟอร์มเลยจริงๆให้ขายของใน Facebook ยิง ad อะไรเงี้ยเราสามารถรวมเพจนะครับแล้วก็มาตอบแชทปิดลูกค้าได้ในที่เดียวเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบระบบนี้มาก หน้าแดชบอร์ดของเขานะครับโคตรละเอียดเลย ค่าสถิติเนี่ยเขาละเอียดกว่าระบบอันอื่นมากเลยนะครับ ใครที่เป็นสายยิง ad นะครับเขามีรหัสโฆษณาขึ้นมานะครับ เห็นไหมแจ้งคำสั่งซื้อหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็การสนทนานะครับ แทบไม่ต้องเปิดตัวจัดการโฆษณาเลยนะครับ แค่ดูในระบบนี้เนี่ยก็ละเอียดหมดแล้ว ตั้งค่าให้แอดมินหลายคนเนี่ยมาตอบแชทได้ แล้วเรายังสามารถตั้งกฎกับแอดมินได้ด้วยนะว่าห้ามทำอะไรบ้าง แล้วระบบ POS ของเขาก็ละเอียดมาก เวลาสร้างที่อยู่อะไรมีหมดนะครับ แต่ว่าผมเปิดที่อยู่ไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนแบนนะครับ แล้วก็ราคาเห็นไหมครับ แท็กสถานะการจัดส่งอะไรเงี้ยละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ขายของใน TikTok Seller อยู่เนี่ยก็สามารถมาเชื่อมในระบบนี้ได้เลยนะ เห็นไหมครับว่าผมก็เพิ่มสินค้ามาในนี้หมดเลย เราสามารถจัดการคำสั่งซื้อนะครับผมปริ้นใบ label ติดตามสถานะการขนส่งอะไรในนี้ได้หมดเลย เพราะว่าในระบบนี้เนี่ยเขาก็มีpartner กับขนส่งอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันคุ้มจริงๆ จัดการได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม นี่มีขนส่งหลายอันด้วย
แล้วก็ระบบ POS ขนส่งของเขาเนี่ยมันปลอดภัยต่อผู้ใช้อย่างเรามากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมเครดิตเข้าไปในระบบ เราสามารถชำระแล้วก็เก็บค่า COD เนี่ยจากขนส่งได้โดยตรงเลย
ว่าระบบนี้เนี่ยปลอดภัยนะครับผม partner ของเขาเนี่ยแต่ละเจ้าก็big big ทั้งนั้น ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปใช้กันดูครับ ดีจริง